สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับบัญชียิงแอดหลังจากที่ได้รับบัญชีไปแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่เป็นมือใหม่แบบใหม่มากๆเลยนะครับผมจากที่รับบัญชีจากทางผมไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเข้าไปดูกระเป๋าไม่เป็นนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปใช้งานไม่เป็นวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปอธิบายเบื้องต้นให้อันดับแรกนะครับผมหลังจากที่ได้รับรหัสไปแล้วนะครับผมก็ให้เข้าเฟซได้ปกติเลยนะครับผมขั้นตอนการเข้าเฟซนี้ก็อาจจะทำได้นะครับทุกคนเนาะหวังว่าจะทำได้นะครับผมเพราะว่าก็เหมือนเราเข้าล็อกอินปกติเลยนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือมันให้เราเอารหัสยืนยันตัวตนก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนรับจากทางผมไปนะแล้วก็มันเป็นรหัสสองชั้นนะครับก็เอาสองชั้นไปแปลนะครับหรือว่าผมอาจจะทำไว้ไปนะครับขั้นตอนนี้นะครับผมก็มีคลิปทำแยกไว้ให้แล้วนะครับพอดีนะครับก็มีเพื่อนๆมือใหม่นะครับ request เข้ามาหลายท่านเลยนะครับว่าอยากให้แนะนำนะครับว่าบัญชียิงแอดคืออะไรนะครับกระเป๋ายิงแอดเข้าไปใช้ตรงไหนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำให้ง่ายๆเลยนะครับโอเคหลังจากเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าเฟซของเรานะครับผมบัญชีอย่างบัญชีที่เพื่อนๆได้รับมานะครับพอเข้ามาหน้าเฟซนี้แล้วนะครับผมก็ ให้ทำการเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ถนัดภาษาอะไรนะครับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยสำหรับเพื่อนๆที่ทำในโทรศัพท์พอได้รหัสไปแล้วเนี่ยพอเราล็อกอินเข้าหน้าเฟซได้แล้วนะครับผมแล้วเราจะไปหน้าตัวก็คือเราจะไปหน้าตัว ตั้งค่าแคมเปญนั่นเองนะครับผมสำหรับในมือถือนะแต่ถ้าเกิดว่าในคอมนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ facebook dot com นะครับแล้วก็ slash ad manager นะครับแล้วกด enter ไปเลย enter ไปได้เลยนะครับมันเป็นคำสั่งคีย์ลัดในการเข้าหน้าตัวจัดการแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็สำหรับในคอมเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับใช้โทรศัพท์นะครับในการยิงแอดนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับที่ไม่มีคอมนะครับใช้โทรศัพท์ในการยิงแอดนะครับเพื่อนๆต้องโหลดแอปแยกเข้ามานะครับผมหน้าตาแอปมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะชื่อแอปว่า Ad Manager นะครับผมนี่เลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปโหลดมานะครับมันจะมีในพวก Google Play นะครับผม Meta Ad Manager ได้นะก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะสามารถโหลดได้ใน Google เลย Google Play นะครับนี่ นี่เลยนะครับตัวจัดการ Meta ถ้าเกิดว่าเข้าไปค้นในแอปนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะมันจะเป็นตัวนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โทรศัพท์นะครับในการเข้ามาที่หน้าตัวจัดการนี้นะครับก็คือต้องโหลดแอปนี้แยกมาโทรศัพท์ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอมพิวเตอร์ก็คือเข้าเบราว์เซอร์แล้วก็เปิดแท็บใหม่นะครับแล้วก็ พิมพ์คำสั่งได้เลยครับ slash manager นะครับ กดตึ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าตัวจัดการโฆษณาให้เราแบบนี้นะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆในมือถือก็เข้ามาหน้านี้แล้วเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า พี ซี นะครับ มันจะมีให้เลือกกระเป๋า เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับ เอ๊ะทำไมเลขกระเป๋าตรงนี้อ่ามันไม่ตรงกับของฉันเลยนะครับ อย่างเนี่ย ได้ตัวนี้ไปนะครับ แต่ว่าเลขกระเป๋ามันไม่ตรงกันนะครับผม เพราะว่ากระเป๋ามันอยู่ที่บัญชีธุรกิจนะครับ หรือว่าเป็นกระเป๋า บี เอ็ม นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้คอมนะครับ ก็มาที่มุมบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดลูกศรนะครับ ตรงตัวเลขเนี่ยนะครับ ตรงตัวเลขกระเป๋านะครับ กดตึ๊บ ให้สังเกตนะครับ มันจะมีโปรไฟล์บัญชี แล้วก็ portfolio ธุรกิจ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับ มันไม่มีนะครับ ให้เพื่อนๆกดดูตรงที่ portfolio ธุรกิจนะครับผม นี่พอเราเอาเมาส์มาคลิกแล้วนะครับผม มันก็จะมีละ เห็นไหม มันจะมีเลขกระเป๋านะครับผม แล้วก็ให้เช็คอีกทีนะครับว่าได้ตรงกันไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็คือตรงกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าตรงกันนะครับ ก็ให้เราเอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ โอเคนะครับ มันก็จะเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าของเราแล้วนะครับผม เราก็สามารถใช้กระเป๋านี้ในการผูกบัตรนะครับ แล้วก็ทำการยิงแอดได้เลยนะครับผม ก็สามารถใช้กระเป๋านี้ผูกบัตรแล้วก็ยิงแอดได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ ยังมีข้อสงสัยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็สามารถนะครับ ทักมาที่ ไลน์ แอดนะครับ Mister Green ได้เลยนะครับผมก็มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็สามารถ request เข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าผมเห็นอันไหนว่าน่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกมาทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับ แล้วก็อัปเดตเพื่อนๆไปในตัวด้วยนะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ